พรรคการเมืองเพื่อไทยเปิดเผยผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร รอบที่สามซึ่งเป็นลูกชายของเก่งการุณ ผู้เคยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานคร พร้อมกับผู้สมัครอื่นๆทั่วประเทศ บทความนี้เป็นข่าวสารที่น่าสนใจทางการเมือง ซึ่งเกี่ยวข้องกับการเปิดตัวผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส ของพรรคเพื่อไทยในรอบที่สามซึ่งเป็นการเปิดตัวของลูกชาย เก่งการุณ ผู้เคยเป็นสมาชิกสสกรุงเทพมหานคร และมีผู้เสนอตัวเป็นผู้สมัครสสจำนวนมากทั่วประเทศ แต่ที่น่าสนใจคือ นายวิชัยไทยมงคลอดีตเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ปปส ก็ได้ลงสมัครเป็นผู้สมัครสสเขตหนึ่งของจังหวัดพะเยา ซึ่งเป็นเขตเดียวกับที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เคยเป็นผู้แทนจังหวัด นี่คือรายชื่อผู้เสนอตัวเป็นผู้สมัครสสของพรรคเพื่อไทยในวันนี้ นางสาวปนันรัตน์วิริยกุลสาร เชียงใหม่ นายบรรจงศักดิ์วงศ์รัตนวรรณ เชียงใหม่ นายวิชัยชัยมงคล พะเยาเขตหนึ่ง นายโกเมนทิธนานนท์ อุดรธานี นายณัฐวัฒน์พิมพนิษฐ์ กาฬสินธุ์ นายชนวุฒิอุทโท กาฬสินธุ์ นายรุ่งโรจน์เย็นสบาย ขอนแก่น นายพิเชษฐ์กุมารสิทธิ์ ยโสธร นายสนั่นพัชรเตชโสพล ชัยภูมิ นายวัชรากรเลิศด้วยลาภ นครราชสีมา นายวัชรพลเชื้อคง อุบลราชธานี นายอิสรพงษ์อุปรักสกลนคร นางสาวณัฐนิชาบูรณสิริ พระนครศรีอยุธยา นางสาวธนพรสมทองแดง พระนครศรีอยุธยา นายพหลวรปัญญา ลพบุรี นายณัฐยุทธผู้สุวรรณ สิงห์บุรี นายณสกรเครือสิริ อ่างทอง นายไก่ห้องริ้ว ราชบุรี นายรัตตดิตโอ